เตรียมเฮกันได้เลยค่ะ นายกสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำ รวมถึงเงินเดือนข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ทำหนังสือถึงเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เรื่องการปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำ และการปรับอัตราเงินเดือนสำหรับกลุ่มข้าราชการพลเรือน และเจ้าหน้าที่ของรัฐตามมติครม.เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เห็นชอบตามที่นายกรัฐมนตรีสั่งเร่งรัด ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงแรงงาน และประธานกรรมการข้าราชการพลเรือน ไปศึกษาความเหมาะสมในการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ และการขึ้นเงินเดือนข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยระบุว่ารัฐบาลมีนโยบายในการสร้างรายได้ สร้างชีวิตของคนไทยให้มีเงินเดือนและค่าแรงขั้นต่ำที่เป็นธรรม สอดคล้องและเพียงพอกับปัจจัยด้านการดำรงชีพ อย่างมีศักดิ์ศรี และหลังจากศึกษาแล้วให้รีบรายงานผลให้ท่านนายกทราบโดยเร็วที่สุด เรียกได้ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีของพี่น้องประชาชน และบรรดาข้าราชการนะคะ หากมีความคืบหน้าใดๆ สพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด จะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ